ถ้าหากว่าคุณผู้หญิงไปเผลอเมาแล้วมีเซ็กกับผู้ชายคนหนึ่งมาแล้วเนี่ย คือต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะตรวจได้ว่าตั้งครรภ์ไม่ตั้งครรภ์แล้วถึงจะสามารถมีอะไรกันได้
หลังมีเพศสัมพันธ์นะคะ ตรวจเร็วที่สุดที่จะทราบว่าท้องก็คือ 2 สัปดาห์
อืม
ดังนั้นหลังมีเพศสัมพันธ์ 2 สัปดาห์ก็ตรวจเลยค่ะว่าท้องหรือไม่ท้องนะคะ
อืม
จริงๆถ้าเราไม่อยากท้อง
ค่ะ
บอกเมา หลังมีเพศสัมพันธ์ก็ใช้ยาคุมฉุกเฉินค่ะ อย่างน้อยก็ป้องกันการตั้งครรภ์ได้ ยิ่งใช้เร็วก็โอกาสป้องกันการตั้งครรภ์ก็จะสูงนะคะ ถ้าใช้ช้าเช่น 3 วันแล้วถึงใช้ก็อาจจะเหลือ 75 หรือ 65% นะคะ ดังนั้นก็ข้อที่
ค่ะ
1 มีเพศสัมพันธ์ขณะเมาไม่อยากท้อง
อืม
ซื้อยาคุมฉุกเฉินรับประทาน อันที่2นะคะ ไปพบแพทย์นะคะ ถ้าสมมติมันเลย 72 ชั่วโมงพบแพทย์ยังไม่อยากท้องช่วยได้นะคะ
ค่ะ
อันที่3ก็คือพอประจำเดือนขาดหรือยังไม่ทันขาด หลังมีเพศสัมพันธ์ 2 สัปดาห์คุณตรวจเลยค่ะว่าท้องหรือไม่ท้องนะคะ
อืม
จริงๆแล้วก็สามารถทำให้ประจำเดือนมาก่อนได้นะคะ ถ้าเราไม่ท้องและเราไม่สบายใจก็พบแพทย์เช่นเดียวกันค่ะ
หัวใจให้รู้ ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร